ฮัลโหล น้องขวัญมาขับรถเล่นเหรอ
ปวดไอ้
ขวัญขับรถไปไหนอะ
ปวดไอ้
ขวัญไปไหน ไปไหนนะคะ เฮ้ยพี่ขวัญเรามาเจอต้นอะไรเนี่ย
เจอต้นบุรี
ต้นอะไรนะ
ต้นบุรี
มัมเบอรี่เหรอ ใกล้สุกแล้ว
ยาวมาก
อะไรนะ
อันยาวเลย
ไหน
นี่อันยาว
มัมเบอรี่
ที่เด็กจะเที่ยวเลย
มีสีอะไรมั้งก็ ผลไม้บ้านพี่ของขวัญ มัมเบอรี่จะเพื่อนๆนี่ใกล้สุกแล้ว
นี่มีไอ้นี่ด้วย
เดี๋ยวสุกแล้วควันมาเก็บนั่นแหละนี่นะ
ตรงนี้ต้นเนี่ยเก็บแล้ว
ควันขวามาเก็บนั่นละมันสุกนะนี่ มัมเบอรี่สุกเต็มต้นเลยบ้านพี่ของขวัญ
อุ้ยมีอะไรก็หมดสิ
มีอะไรอ่ะ
มันมีใบ
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
ก็มันมีไปด้วย
มีเยอะเลยเหรอโอ้นี่ต้นมัมเบอรี่มีเต็มเลยพี่ขวัญพาไปดูต้นอะไรอีก
เอาแต่ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
มีไหม มีไหมอ่ะขับรถต่อ อะ ไหนทุเรียนบ้านพี่ของขวัญไหน นี่นะเพื่อนๆโอ้ยทุเรียน
นี่น้ำตกไม้
บ้านพี่ของขวัญจะกินได้แล้วนี่ สองลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวรอให้มันหล่นก่อนรอให้มันหล่นก่อน เดี๋ยวพี่ขวัญจะพามาเก็บมีอะไรนะ ไหนอ๋อ น้ำดอกไม้ภาษากลางเรียกว่าชมพู่จ้า ไป ขับพามาดูอะไรคะ ต้นเงาะเหรอ ไหนดูดิอุ้ย นี่นะคะเพื่อนๆมันคือต้นเงาะค่ะ ตอนนี้มันกำลังเป็นผลแบบนี้แล้วนะแม่ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเก็บได้แล้วใช่ไหมพี่ของขวัญ
เป็นของ เป็นผลเป็นผลสีเขียว
เป็นผลสีเขียวเดี๋ยวมันสุกแล้วมันจะเป็นผลสีอะไรคะ สีแดงไหม เดี๋ยวเวลามันสุกเราจะพาเพื่อนๆมาเก็บกันเนาะเต็มต้นเลย มันยังไม่สุกนะคะทุกคนเดี๋ยวรอมันสุกเราจะพามาเก็บกันอ่ะพี่ของขวัญไปไหนต่อ ฮะ
ไปต้นดอกไม้อ่ะ
ไปต้นต่อไปไปไหน
ต้นดอกไม้อ่ะ
ไปไหนนะ
เราไปเรียนดอกไม้
ไปดูดอกไม้โอเค นี่ตรงนี้ดอกไม้สวยเลยมีดอกอะไรบ้างเนี่ยพี่ของขวัญ มีดอกอะไรบ้างนี่
ก็อยากเอาสีเขียว
สีเขียวตรงนู้นอ๋อโอเคไป ขับรถชมวิวตอนเย็นๆค่ะ
ไม่รถไฟเลย รถไฟไปเร็วค่ะ
รถไฟเหรอ
อันรถไฟไปแล้ว
ไหนไหนไปดูต้นอะไรอีกอะ
อยากขับรถเล่นต่อ
ให้เราไปไหนต่อ
เราก็อยากลง5 ใบ
ไป
ดูอันไกลยังอ่ะ
ยังเลย
ไปเร็ว
ได้
ไปตาม
อ่ะ ขับรถกินลมชมวิวอ่ะขวัญ งั้นคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวพอผลไม้สุกเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บผลไม้กันใช่ไหม
เก็บในถุงค่ะ
อ้าวแล้ววันนี้ bye bye ก่อนเร็ว bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะกด subscribe ด้วยค่ะเร็ว
มัดผมโต
ฮะ
มัดผม
<laughs> bye bye ก่อน bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
ไหน bye bye ด้วยจุ๊บ bye ด้วย
บายบาย
จุ๊บจุ๊บ <laughs> นี่ ลุกขึ้นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลุกขึ้นสวัสดีค่ะ
ตึกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ตึกหนึ่ง
<laughs> วันนี้ bye bye นะทุกคนเดี๋ยวพี่ขวัญขับรถเล็กก่อนนะจุ๊บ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 